อีกห้านาทีรวมจับคนช้าหนึ่งได้
Chick Mountain Music Festival มันไก่มาก สอง
สวัสดีครับพวกเรา ก็สำหรับปีนี้เป็นปีที่สองนะครับสำหรับมันไก่มากของพวกเรานะครับ ปีที่แล้วเราก็ไปเล่นมานะครับ แล้วก็เกิดบรรยากาศฝนตกตอนเล่นเลยนะเล่นกันกลางสายฝนเลย แต่ว่าไม่ได้เป็นอุปสรรคของพวกเราเลย แถมยังบรรยากาศยังสนุกคึกคักกันมากขึ้น มีทั้งเป็นภาพมองลงไปข้างล่างเนี่ย มีเป็นคนกางร่มกันฮะเราจะเห็นเป็นบรรยากาศแบบคนดูกางร่มสวยมาก เพราะร่มมีหลายสีมากฮะแล้วก็คนดูก็ไม่ถอยเลยครับ สนุกเล่นโคลนเล่นดินกันมันมากครับ สำหรับมันไก่มากปีนี้นะครับ พวกเราก็ฟิตซ้อมเต็มที่โดยเฉพาะโชว์ใหม่ๆ เรามีการเปลี่ยนฤดูกาลแล้วนะครับ ตอนนี้นี่โชว์ไม่ซ้ำแบบ แถมยังอาจจะขนเพื่อนๆมาร่วมบนเวทีอีกเยอะแยะ แล้วก็มีแขกรับเชิญมาด้วยนะครับ มีแจมอะไรกันด้วย แล้วก็แถมยังเราก็จะมีของแจกและเล่นเพลงใหม่ๆด้วย รับรองสนุกแน่นอนครับ มันไก่มากสอง
ยี่สิบสอง กันยา
ห้าโมงเย็นยันไก่ขัน เจอกันเขาชนไก่ เออ
เทศกาลดนตรีภาคสนามที่เขาชนไก่ เสาร์ ยี่สิบสอง กันยายน ห้าโมงเย็นยันไก่ขัน บัตร เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซื้อที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ฟังไม่ทันไปที่ Facebook มันไก่มาก